สวัสดีครับอ่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ อธิบายไวยากรณ์ N สาม ตามลำดับที่ออกข้อสอบบ่อยๆ ไม่ใช่ว่าตามลำดับหัวข้อในหนังสือเรียนนะครับ คลิปนี้นะครับเป็นคลิปแรกคลิปที่หนึ่งเขียนว่าหนึ่งแต่ว่าจริงๆมีคลิปที่ศูนย์ด้วย ก็อธิบายว่าไวยากรณ์ N สาม นะครับก็จะเรียนยังไงหรือใช้หนังสืออะไรนะครับ ผมก็เคยในคลิปนั้นแล้ว ใครสนใจก็เข้าไปดูนะครับ งั้นวันนี้จะอธิบายไวยากรณ์อันแรกนะครับแต่これ見てくださいคำช่วยแบบ N สาม มันแบบคำช่วยแบบว่าにแล้วก็比べてとかにおいてอะไรอย่างนี้คือมันคำช่วยบวกคำกริยาต่างๆรูปてอะไรอย่างนี้เนาะมันกลายเป็นคำช่วยอะ例えばこのนามについてนะครับเป็น N สี่ ใช่ไหมครับก็เคยเรียนแล้วจริงๆคำช่วยคือนี้นะครับついてมาจากคำว่าつきますรูปてแต่ว่าตอนนี้นะครับこのคำช่วยกับคำกริยามันผสมและกลายเป็นคำช่วยใหญ่นะครับแปลว่าเรื่องเกี่ยวกับใช่ไหมครับนามについてอันนี้คือ N สี่ นะครับก็นอกจากนั้นก็นามにおいてこれもมาจาก置きますนามに比べて比べてก็มาจาก比べますใช่ไหมคำช่วยบวกคำกริยารูปてนะมันทำให้เป็นคำช่วยใหม่และอันนี้นะครับออกข้อสอบเกือบทุกปีจากอันนี้นะเลือกสี่อันนะครับเป็น choice แล้วก็ให้นักเรียนเลือกตามความหมายของประโยคด้วยดังนั้นอันดับแรกนะครับพวกเราจะเรียนพวกนี้ให้เสร็จก่อนนะครับเพราะอันนี้นะปกติออกทุกปีส่วนมากเป็นคำถามแรกนะครับก็พวกนี้นะถ้าแปลได้ถ้าเข้าใจวิธีใช้นะครับก็ตอบได้ทันทีนะครับให้ไวยากรณ์แรกของวันนี้นะครับเป็นอันที่ง่ายๆนะครับこれですはいนามに比べて接続อ่ะ接続หมายความว่ามันใช้กับรูปอะไรคำนามรูปอะไรคำกริยารูปอะไรภาษาญี่ปุ่นเรียกว่า接続と言いますตั้งแต่วันนี้ผมจะใช้คำว่า接続นะครับはい接続ของに比べてนะคะใช้กับนามเท่านั้นนามに比べてบางคนก็あれ比べてฉันรู้สึกเคยเห็นนะไอ้比べてนะครับมาจากคำว่า比べますฮิฮิปโปฮิฮิปโปใช่ไหม比べます漢字 N สี่ คำศัพท์ N สี่ ใช่ไหมครับแปลว่าเปรียบเทียบดังนั้นนักเรียนก็ส่วนมากนะครับเดาได้ว่าอ่ะ比べอ่ะ比べますอันนี้เปรียบเทียบนะครับเปรียบเทียบอ่ะแสดงว่าเมื่อเทียบกับอย่างนี้例えばหัวเรื่อง topic นะครับเป็นปีนี้ใช่ไหมปีนี้นะครับคนจะดาโรですねはいคนที่เข้าสอบ JLPT นะครับเยอะอ่ะปีนี้นะครับคนจะมีคนที่สอบ JLPT นะเยอะแน่เลยอะไรอย่างนี้อืมและ比べますคือเปรียบเทียบใช่ไหมกับ昨年ですね昨年คือปีที่แล้วก็ความหมายเหมือนกับ去年นะครับตรง N ห้า เราก็เรียนคำว่า去年ใช่ไหมอันนี้เหมือนภาษาพูดมากกว่าอันนี้เหมือนภาษาเขียนมากกว่าเวลาพูดไม่ค่อยใช้คนที่สอบ N สี่ ผ่านแล้วนะครับน่าจะเดาได้เพราะว่า比べますคือเปรียบเทียบแต่ครับเปรียบเทียบกับปีที่แล้วปีนี้นะครับเมื่อเปรียบเทียบกับปีที่แล้วนะคนที่สอบ JLPT นะเยอะแน่เลยอะไรนี้ถ้า แปลเป็นภาษาไทยก็อาจจะเป็นเมื่อเทียบกับกันนะแต่ก็มันก็ image ของ比べますคือเปรียบเทียบก็เลยดูตรงนี้昨年に比べてですねก็อันนี้คือประโยคหลักใช่ไหมครับปีนี้นะครับมีคนสอบ JLPT เยอะแน่เลยเมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะครับพอเปรียบเทียบกับปีที่แล้วอะไรประมาณนี้อ่ะงั้นดูประโยคตัวอย่างนะครับ兄に比べて弟は頭がいいให้หัวเรื่อง topic ว่าอยู่ตรงนี้ให้หัวเรื่อง topic น้องชายですよね。頭がいいคือสมองดีหัวดีนะครับแล้วก็に比べますอันนี้เปรียบเทียบกับพี่ชายですよね。まあหมายความว่าเมื่อเทียบกับพี่ชายนะครับก็น้องชายนะหัวดีสมองดีนะครับตอนนี้นะครับน้องชายนะคะสมองดีจริงๆไหมก็ไม่รู้แต่เมื่อเทียบกับพี่ชายนะคะเขายังดีกว่าอะไรประมาณนี้อันนี้คือสำนวนเปรียบเทียบใช่ไหมครับ image ของに比べますคือเปรียบเทียบครับดังนั้นอาจจะพูดว่า弟は兄より頭がいいですね。น้องชายนะคะหัวดีกว่าพี่ชายใช่ไหมครับอันนี้คือไวยากรณ์ N ห้า ใช่ไหมครับอืมก็เหมือนกันความหมายเหมือนกันไอ้ต่อไป日本語に比べ英語は難しくないให้หัวเรื่อง topic ตรงนี้ですねภาษาอังกฤษนะครับ難しくないไม่ยากค่ะไม่ยากจริงๆหรอไม่ไม่ไม่คือหมายความว่าเมื่อเทียบกับภาษาญี่ปุ่นนะคะภาษาอังกฤษนะไม่ยากค่ะอย่างนี้มันไม่ได้พูดว่าภาษาอังกฤษนะคะไม่ยากคือหากเปรียบเทียบกับภาษาญี่ปุ่นนะคะก็ยังง่ายยังไม่ยากขนาดนั้นอะไรอย่างนี้ให้บางคนสังเกตเอาครูพิมพ์ผิดค่ะไม่มีเทใช่ไหมตรงนี้ต้องมีเทใช่ไหมอืมให้これคนที่จะสอบ N สาม นะครับต้องรู้ไว้คือตั้งแต่ N สาม นะครับสำนวนรูปเตะต่างๆนะครับใช้รูปตัดมัสแทนได้ด้วยอันนี้ก็เป็นไวยากรณ์ที่皆さんนะครับควรจะรู้ไว้เช่นรูปเตะลำดับตื่นแล้วก็ลำดับต่อไปอาบน้ำ起きてシャワーを浴びますใช่ไหมแต่ตั้งแต่ N สาม นะครับเป็นภาษาเขียนใช่ไหม起きシャワーを浴びますพูดแบบนี้ได้ด้วยใช้รูป ます แทนได้ด้วยอันนี้ก็เป็นความรู้ที่ต้องรู้ไว้ให้ですからこのに比べてนะคะจริงๆต้องมี比べてแต่ว่าสำนวนที่ใช้รูปเตสาเหตุรูปเตลำดับรูปเตต่างๆนะครับก็ใช้รูปตัด ます แทนได้ด้วยนะครับตั้งแต่ N สาม ขึ้นไปนะครับดังนั้นอันนี้นะคะไม่ใช่ว่าผิดครับให้ต่อไป日本に比べるとタイは物価が安いให้これねไม่เคยออก N สาม นะครับแต่ว่ามารู้ไว้ก็ดีこれとคือพอใช่ไหมพอปรากฏว่าพอเปรียบเทียบกับประเทศญี่ปุ่นนะครับประเทศไทยนะค่าครองชีพนะครับก็ถูกอะไรอย่างนี้มาค่าครองชีพสูงต่ำ物価が高い物価が低い物価が安い安いかなうんใช่ไหมอืมภาษาไทยใช้คำว่าค่าครองชีพสูงต่ำใช่ไหมอืมแต่ภาษาญี่ปุ่นใช้คำว่า物価が高い物価が高いまあ高いใช้ได้ทั้งสองเนาะมันซับซ้อนมากอืม物価อันนี้คือ物価นะคะคำศัพท์ N สาม เจอด้วย ให้物価เป็นค่าครองชีพครับว่าราคาของสิ่งของต่างๆนะคะให้ประเทศไทยนะคะค่าครองชีพนะต่ำมันไม่มันราคาทุกๆอย่างนะคะราคาถูกเมื่อเทียบกับประเทศญี่ปุ่นเอานี่比べてไม่ใช่หรอครับก็ใช่แต่ว่าอันนี้ก็ความหมายเหมือนกันเนาะとคือเงื่อนไขใช่ไหมครับพอ ปรากฏว่าใช่ไหมพอเปรียบเทียบกับญี่ปุ่นนะครับประเทศไทยนะค่าครองชีพต่ำดังนั้นอันนี้ก็ใช้แทนได้ในหนังสือเรียนต่างๆก็เขียนว่าน้ำにくらべてนะครับมันใช้น้ำに比べるとแทนได้ด้วยนะครับมาก็พอคิดความหมายก็เดาได้แต่ว่าอันนี้นะครับไม่เคยออกข้อสอบ N สาม ก็เลยไม่ต้องรู้ไว้ก็ได้แต่ว่าพูดแบบนี้แทนก็ได้อ่ะวันนี้ก็แค่นี้อืมสบายมากใช่ไหมครับ N สาม อืมเดี๋ยวค่อยๆยากขึ้นครับเอาอันที่ง่ายที่สุดนะครับก็อย่างที่บอกนะครับก็ได้อันนี้นะครับก็ออกบ่อยมากแต่ว่าในสิบปีที่ผ่านมานะครับเท่าที่ผมรู้นะน้ำにくらべてนะครับออกสิบสองครั้งนะครับออกหมายความว่าอาจจะไม่ใช่คำตอบก็ได้แต่อยู่ใน choice ว่าน้ำにくらべてนะข้อสองน้ำにくらべてอะไรอย่างนี้เห็นบ่อยใน N สาม ใน choice นะครับก็เลยต้องรู้ไว้ว่าอันนี้คือเมื่อเทียบกับนะครับหากเปรียบเทียบกับอะไรสักอย่างเนี่ยมันเป็นสำนวนเปรียบเทียบค่ะให้เดี๋ยวของวันนี้นะครับแค่นี้ครับ皆さん頑張りましょうสู้ๆนะครับอย่าลืมสมัคร JLPT ด้วยはいじゃあ終わりますสวัสดีครับさようなら。